วันนี้เราก็จะมาดูหอยปังนะครับ อายุ 4 เดือนกว่าๆ ถ่ายตอนกลางคืนนะครับ มันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ มีรุ่นโตๆคือ 4 เดือนนะครับ 4 เดือน แต่ว่าก็มีหลายรุ่นที่ปล่อยไปพร้อมๆกันนะครับ ก็เริ่มโตนะครับ เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆ นี่ผมเลี้ยงในโอ่งนะครับ นี่ครับ ตอนกลางคืนมันขึ้นมากินอาหารเยอะมาก บ่อนี้นี่ปล่อยไปประมาณ 600 ตัวนะครับ 600 กว่าตัว ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันรอดกี่ตัวนะครับที่เหลือ เคล็ดลับสำคัญก็คือ <coughs> เรื่องน้ำนะครับ เรื่องน้ำ แล้วก็บ่อนี้เป็นการทดลองเลี้ยงแบบหนาแน่นนะครับ เพราะว่าบ่อมันไม่กว้างมากนะครับ ก็เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณเมตร ประมาณเมตรกว่าๆนะครับ ไม่ถึง 2 เมตรนะครับ โอ่งแดงเลยนะครับ โอ่งแดงผ่าครึ่งนะครับ นะครับ เลี้ยงแบบหนาแน่นนะครับ อาหารก็ตามมีตามเกิดครับ ส่วนมากก็เป็นจอกเน่านะครับ จอกเน่า แต่จอกเน่าเราก็ต้องระวังเรื่องไอ้น้ำนะครับ เรื่องน้ำต้องมีการถ่ายน้ำดีๆนะครับ อันนี้ก็น้อยนานะครับ น้อยนากินดีนะครับ เห็นไหมนะครับ แล้วก็มีอาหารปลาดุกนะครับ อาหารปลาดุกหรืออาหารกบนะครับ อันนี้ผมให้อาหารกบนะครับ ว่ากบมันจะโปรตีนสูงกว่านะครับ แต่ว่าก็ต้องระวังเรื่องน้ำเสียนะครับ เพราะว่ากบนี้มันทำให้น้ำเสียง่ายนะครับ ถ้ากินไม่หมดนะครับ แต่ผมก็ให้คิดว่ามันน่าจะกินหมดนะครับ เพราะว่าบ่อนี้มันเยอะนะครับ พฤติกรรมของมันนะครับ ก็ช่วงกลางคืนนะครับ มันจะออกมาหากิน หากินเยอะนะครับ มีใบตำลึงด้วยนะครับ ใบตำลึงมันชอบนะครับ ปีนี้ก็เป็นการฝึกนะครับ ฝึกทดสอบเลี้ยงนะครับ ทดสอบพฤติกรรมของมันนะครับ ว่ามันมีพฤติกรรมยังไง แล้วก็เรียนรู้ไปได้ไปด้วยนะครับ จริงๆก็เลี้ยงมาหลาย 2 ปีแล้วนะครับ ปีที่แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เนื่องจากบ่อไม่เหมาะนะครับ ปีนี้ก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนมาเป็นบ่อโอ่งแดงนะครับ เปิดไฟช่วย ตอนคืนมันชอบกินอาหารนะครับ <coughs> จริงๆให้กลางวันมันก็กินนะครับ ขอแต่มีอาหารมันกินตลอดเลยนะครับ ผมถือว่ามันกินดุอยู่นะครับ กินเยอะนะครับกินเยอะสำหรับหอยปังเลี้ยง มีกุ้งฝอยด้วยนะครับ กุ้งฝอยมันขึ้นมาด้วย ไม่แน่ใจว่ามันขาดออกซิเจนหรือเปล่านะครับ ปกติมันไม่ค่อยขึ้นนะครับ จะให้ดูอีก บ่อหนึ่งนะครับ <coughs> บ่อนี้เป็นบ่อผ้าใบ บ่อนี้ผมเอา หอยปังใหญ่นะครับมาลงไว้แล้วก็มีหอยปังเล็กด้วยนะครับนี่หอยปังไซส์แม่พันธุ์ มาลง <coughs> ก็มีรุ่นที่มาปล่อยนะครับตัวเล็ก ก็เริ่มโต โตขึ้นเรื่อยๆ ก็ถือว่า <coughs> เป็นการ เลี้ยงปีที่2นะครับ เลี้ยงอย่างจริงจังปีที่2เพื่อ <coughs> ศึกษาเรียนรู้นะครับ ก็นี่ครับที่เลี้ยง ก็จะมี ระบบน้ำนะครับ จากแดด เป็น ส่วนสำคัญนะครับในการเลี้ยง ก็ทดสอบดูนะครับ บ่อนั้นยังไม่ได้ปล่อยนะครับเดี๋ยวกำลังจะปล่อย <coughs> แล้วก็มีอีกบ่อหนึ่งนะครับ บ่อนี้มัน น้ำเสียนะครับ ทีแรกผมเป็นใช้ทำบ่อ ปล่อยตัวใหญ่นะครับแต่ปรากฏว่ามันน้ำเสีย เลยตากบ่อไว้ก่อนนะครับมันตายครับตายเยอะ ก็ตากบ่อเดี๋ยวจะฆ่าเชื้อนะครับ ฆ่าเชื้อก่อนแล้วก็ ค่อยจะเอาหอยเล็กนะครับมาปล่อยบ่อนี้อีกครั้งหนึ่ง โอเคติดตามนะครับ